วันนี้ผมรับบทเป็นหมอ คุณชอบเข็มของผมไหม
ว่าไงคะที่รัก
เออที่รักที่รักอยู่ไหนอะ ที่รักอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ฉันอยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเหรอ
นั่นเสียงใครอะ
เออ ก็ก็เสียงหมอไงคะที่รัก
เออเขาอยากคุยกับหมอพอดีเลยอะ ขอคุยกับหมอหน่อยนะ
เออ ได้สิคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้อาการคนไข้ดีขึ้นมากแล้ว ดีดีขึ้นมากเลยครับ
ครับ ขอบคุณคุณหมอนะครับเออว่าแต่คุณหมอชื่ออะไรครับ
ผม ผมชื่อ นัทผมผมชื่อหมอนัทครับ ชื่อนัทครับ
ครับครับเออ คุณหมอทำงานที่โรงพยาบาลไหนอะครับเดี๋ยวผมจะไปหาเดี๋ยวนี้เลย
ที่รักครับ คุณไม่ต้องมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหมอเขาก็ปล่อยฉันกลับบ้านแล้วค่ะ
เขาขอโทษจริงๆนะ แต่เขาไม่รู้จะทำไงแล้วอะ จู่ๆญาติๆก็โผล่กันมาเต็มเลยอะ แล้วตอนนี้พวกเขาก็รอที่รักนานจนเริ่มอารมณ์เสียแล้วอะ นี่ ที่รักลืมไปหรือเปล่าว่าวันนี้เป็นวันอะไรอะ
อ๋อ ไม่ลืมค่ะ เดี๋ยวแต้มจะรีบจัดการเรื่องทางนี้ให้เสร็จ จะได้กลับไปบ้านหาคุณไวๆนะคะ
โอเคครับ รักตัวเองนะ
ค่ะ รักคุณเหมือนกัน แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ตายแน่ทีนี้ ฉันจะทำยังไงดีอะ
เอาน่าคุณ ไม่ต้องกังวล คุณมีผมอยู่ทั้งคน ตอนเนี้ย ผมมีแผนแล้ว
เซอร์ไพรส์ นี่จ้ะ
สุขสันต์วันครบรอบของเราสองคนนะที่รัก
ค่ะ
ผมตื่นเต้นมากเลยอ่ะ คุณแม่ ฝากของขวัญมาเซอร์ไพรส์เราสองคนด้วยนะ
จริงเหรอคะ
อืม บิว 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 บิว
ผมผมผมว่าเราเรียกหมอเถอะนะครับ
อะไรนะ คุณเป็นหมอไม่ใช่เหรอ
หมอหมอหมอใช่ครับใช่ครับผมเป็นหมอ
นี่มันช่วยน้องผมสิ เร็ว บิว บิว บิวเป็นไรอะ
ผมผมผมไม่พบชีพจรของน้องสาวคุณเลยครับ
แล้วใครเขาตรวจที่ประจรที่หัวไหล่ล่ะเขาตรวจที่หัวใจ
จริงด้วยได้ครับ ตรงนี้ก็ไม่เจอเหมือนกัน ผมว่าเราเรียกรถพยาบาลเถอะนะครับ
อะไรนะ เราไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้น รีบทำ ซี พี อาร์ เร็ว
ซี พี อาร์ มา เออ
ชอบลิปสติกกลิ่นเชอร์รี่นี้มั้ยจ๊ะสุดหล่อ
ผมว่ารู้สึกไม่ค่อยสบาย
ผมว่าคงต้องเรียกรถฉุกเฉินจริงๆแล้วล่ะ คุณหมอครับ เขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เขาปลอดภัยดี แค่เขาต้องนอนพักอีกสักหน่อย
โอเคนะครับคุณหมอ ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ เออคุณหมอรู้ไหมครับว่าคุณหมอเนี่ยเพิ่งจะช่วยคนดัง เขาคนเนี้ยด็อกเตอร์นัท คุณหมอที่ดังที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ
อะไรของคุณ คุณล้อเล่นผมหรือเปล่า คุณรู้ไหมผมเป็นใคร ผมอะด็อกเตอร์นัท ตัวจริงเสียงจริงเลยครับ ส่วนผู้ชายที่นอนอยู่ในนั้นน่ะ เขาน่าจะเป็นนักต้มตุ๋น รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจดีกว่าครับ เพราะทำแบบเนี้ยมันผิดกฎหมาย
อืม
ที่แอบอ้างว่าเป็นผมนะครับ
อืม เออแล้วทำไม เขาถึงอยากแกล้งเป็นหมอกันจังเลยอะครับ
อืมเขาคงอยากจะมีชื่อเสียง อยากมีคนนับถือ ไม่ก็ ผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะครับ พอเขามีชื่อเสียงขึ้นมาหน่อย เขาก็แอบไปนอนกับผู้หญิงที่นอกใจสามีมานอนด้วยครับ
อะไรนะครับคุณหมอ คุณหมอพูดว่าไงนะครับ
ก็ผลประโยชน์อะไรบางอย่างไงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ประโยคสุดท้ายอะ
ผม ไม่ได้หมายความว่าผมทำบ่อยนะครับ แค่ตอนสมัยผมวัยรุ่น ผมเองก็เคยเก็บแต้มสาวๆ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม เออคุณหมอครับผมมีเรื่องให้คุณหมอช่วยหน่อยอะครับส่วนเรื่องนักต้มตุ๋นคนเนี้ยเดี๋ยวผมจัดการเอง ที่รัก อาการขาเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
เออนี่คุณหมอนะ เขาจะมาช่วยดูอาการขาให้แต้มอะครับ
แต่ จริงๆไม่ต้องให้หมอตรวจแล้วก็ได้นะคะพอดีว่าขาของฉันเนี่ยดีขึ้นมากแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นอะไรครับคุณผู้หญิง ผมเนี่ยจะตรวจให้อย่างดีเลยครับ
โอ๊ย เจ็บนะคะคุณหมอ
ทนเอาหน่อยนะที่รัก เดี๋ยวก็หาย เออจริงสิ
อะไรเหรอคะ
ก็เรื่องที่คุณแม่มีของ เซอร์ไพรส์อ่ะ ก็คือว่าคุณแม่ เขาจะซื้อบ้านให้เราสองคนแล้วนะ
จริงเหรอคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะคะที่รัก
ใช่แล้วครับ แต่ว่ามีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งอ่ะ
อะไรเหรอคะ
อืม
เสร็จแล้วครับคุณผู้หญิง ขาของคุณผู้หญิงไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขอตัวกันนะครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอ
ครับ
แสดงว่าคุณจะขอฉันแต่งงานใช่ไหมคะ
ครับ ผมหมายถึง ผมเกือบจะขอคุณแต่งงาน แต่ว่า ขาขวาของคุณ
ทำไมเหรอคะ
ก่อนหน้านี้ ขาขวาคุณหักไม่ใช่หรอ แต่ตอนนี้ ผ้าพันอยู่ที่ขาซ้ายของคุณ แต่คุณกลับไม่รู้สึกแปลกอะไรเลย
เออ เออ ที่รักคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณเข้าใจฉันผิดแล้วค่ะ
พอเถอะ เลิกเล่นละครได้แล้ว เก็บเข้าของ แล้วก็ออกไปจากบ้านผมซะ ชีวิตนี้ ไม่ต้องมาข้องเกี่ยวอะไรกันอีก
เปิดออกสักทีสิ เปิดไม่ออกวะ แต้มคุณอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้
อ๋อ แล้ว แล้วสามีคุณอยู่ไหนแล้วอะ
ไม่ต้องกลัวนะ เขาไปแล้วอ่ะ ขึ้นมานี่สิ
โธ่ แม่สาวน้อยของผม
อืม
สวัสดีครับคุณหมอ ผมมีคนไข้รายใหม่ จะส่งไปให้คุณหมอรักษาครับ คนไข้ถูกชายฉกรรจ์ทำร้าย จนช่วงล่างเนี่ย พังไปหมดแล้วครับ ไม่สามารถใช้การได้อีกเลยครับ
อย่าอย่าอย่าพี่ อย่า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 เลยขอร้องอย่าอย่าทำผมโอ๊ยโอ๊ยไม่ไม่โอ๊ยอย่าทำผมโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย